แค่เอาวิธีของลุงระวีมาบอกมากล่าวเท่านั้นแหละค่ะ ขอบคุณที่ลุงระวีได้ข้าวกล้องมาข้าวกล้องเนี่ยลุงระวีจะกินทุกวัน <coughs> จะกินทุกวันโดยที่ลุงระวีบ่ผสมแม่จ้าเพราะว่ากินข้าวแล้วมันได้วิตามินได้อีหยังหลายเนาะถ้าเฮาซื้อมาสวัสดีจ้า อะไรมีของมาให้ชมค่ะทุกคนว่านไปตลาดได้อีหยังมาหูบ่ได้ข้าวกล้องมาค่ะได้ข้าวกล้องมาหลายหลายข้าวกล้องสวัสดีจ้า อะไรมีของมาให้ชมค่ะทุกคนว่านไปตลาดได้อีหยังมาหูบ่ได้ข้าวกล้องมาค่ะได้ข้าวกล้องมาหลายหลายข้าวกล้องต่างๆที่เพิ่นพากันล็อกขนมขบเคี้ยวขายไหมคะหลายแบบเนาะลุงระวีก็หามาใส่นี่แหละจริงๆอันนี้ใส่โลนึงค่ะใส่โลนึง เอาข้าวใส่ได้ประมาณนี้เพิ่นเฮ็ดนาอยู่แถวบางพระแล้วเพิ่นก็ค่อยๆสีออกมาทีละหน่อยละหน่อยเพิ่นเอามาวางนำตลาดเพิ่นอยู่นำตลาดนัดใหญ่อะค่ะที่ลุงระวีไปเมื่อวานเฮากินบ่หมดเฮาก็ต้องมัดปากมัดอีหยังเก็บอากาศกับเขาได้อยู่เด้ไปเก็บในถังในอัปเฮ็ดให้ข้าวเฮาเนี่ย เสียไปกินบ่ดีกินบ่หอมประมาณนั้นล่ะค่ะทุกคนแต่ถ้าเฮามีวิธีการเก็บที่ดีบ่ให้อากาศเข้าไปเลยเนี่ยบ่ให้อากาศถ่ายเทใน เฮากินบ่หมดเฮาก็ต้องมัดปากมัดอีหยังเก็บอากาศกับเขาได้อยู่เด้ไปเก็บในถังในอัปเฮ็ดให้ข้าวเฮาเนี่ย เสียไปกินบ่ดีกินบ่หอมประมาณนั้นล่ะค่ะทุกคนแต่ถ้าเฮามีวิธีการเก็บที่ดีบ่ให้อากาศเข้าไปเลยเนี่ยบ่ให้อากาศถ่ายเทใน มอดกินประมาณนั้นเนาะข้าวน่ะกินของข้าวหรือว่าแป้งในข้าวน่ะพวกนี้เขาจะได้กินพวกมดพวกแมลงเนี่ยค่ะเขาจะไปกินของเฮาก่อนเนาะแต่เฮาต้องหน้าอันคนเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดนาอยู่แถวอันบางพระ ศรีราชาชลบุรีจ้ะลุงระวีก็เลยได้ข้าวกล้องลุงระวีกินข้าวกล้องเด้อถ้าไปซื้อน้ำร้านน่ะมันเป็นข้าวรับชมนะคะฝากรับชมคลิปของลุงระวีให้จบเพื่อเป็นการสร้างรายได้นะคะเฮากินบ่หมดเฮาต้องมัดปากมัดอีหยังเก็บอากาศกับเขาได้อยู่เด้ไปเก็บในถังในอัปเปอร์เป็นคลิปยาวใน stream ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มา ทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ให้นะคะขอบคุณค่ะลุงวีจะตามกลับบ้านทุกคนค่ะขอบคุณและอากาศกับเขาได้มดก็ยังเขาได้ลุงวีเคยเก็บมาแล้วลุงวีก็เลยเอามาเก็บในถุงซิปล็อกจังซี่ล่ะ ตามที่เก็บไว้ เท่ๆแล้วก็ปิดแพ็คอากาศกับเขาได้มดก็ยังเขาได้ลุงวีเคยเก็บมาแล้วลุงวีก็เลยเอามาเก็บในถุงซิปล็อกจังซี่ล่ะ ตามที่เก็บไว้ เท่ๆแล้วก็ปิดแพ็คหน้าอันคนเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดนาอยู่แถวอันบางพระ ศรีราชาชลบุรีจ้ะลุงวีก็เลยได้ข้าวกล้องลุงวีกินข้าวกล้องเด้อถ้าไปซื้อน้ำร้านน่ะมันเป็นข้าว ต่างๆที่เพิ่นพากันล็อกขนมขบเคี้ยวขายไหมคะหลายแบบเนาะลุงวีก็หามาใส่นี่แหละจริงๆอันนี้ใส่โลนึงค่ะใส่โลนึง เอาข้าวใส่ได้ประมาณหลายจ้าหลายจ้าเป็นคลิปยาวใน stream ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มา ทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ให้นะคะขอบคุณค่ะลุงวิจะตามกลับบ้านทุกคนค่ะขอบคุณเลยตวง มันบ่เบิดเฮาก็สามารถปิดแพ็คเข้าไป แต่ถ้าเฮาซื้อมาเป็นถุงเนี่ยลุงระวีแพ็คเข้าไปแล้ว4โลนะ ลุงระวีมีวิธีการก็คือลุงระวีหาถุงซิปล็อกจังซี่ค่ะ ถุงซิปล็อกจะมีแบบใสแบบอีหยังจะมีเล็กมีใหญ่ต่างแต่อากาศก็เข้าได้มดก็ยังเข้าได้ลุงระวีเคยเก็บมาแล้วล่ะลุงระวีก็เลยเอามาเก็บในถุงซิปล็อกจังซี่ล่ะ ตามที่เก็บไว้ เทๆๆแล้วก็ปิดแพ็คไว้ตวง มันบ่เบิดเฮาก็สามารถปิดแพ็คเข้าไป แต่ถ้าเฮาซื้อมาเป็นถุงเนี่ยห้องหน้าอันคนเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดนาอยู่แถวอันบางพระ ศรีราชาชลบุรีอะจ้ะลุงระวีก็เลยได้ข้าวกล้องลุงระวีกินข้าวกล้องเด้อถ้าไปซื้อนำร้านน่ะมันเป็นข้าวค่ะเป็นคลิปยาวใน stream ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มา ทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ให้นะคะ ขอบคุณค่ะลุงระวีจะตามกลับบ้านทุกคนค่ะ ขอบคุณเลย รับชมค่ะ คนเฮาก็มีวิธีเก็บแตกต่างกันเนาะลุงระวีก็แค่เอาวิธีของลุงระวีมาบอกมากล่าวเท่านั้นแหละค่ะ ขอบคุณที่ไปตวง มันบ่เบิดเฮาก็สามารถปิดแพ็คเข้าไป แต่ถ้าเฮาซื้อมาเป็นถุงเนี่ยมอดบ่กินข้าวของเฮานะคะ นี่คือ วิธีการเล็กๆน้อยๆที่ลุงระวีใส่อยู่ในชีวิตประจำวันนั่นแหละค่ะทุกคน เอามาฝากพี่ฝากน้องไว้ห้องหน้าอันคนเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดนาอยู่แถวอันบางพระ ศรีราชาชลบุรีอะจ้ะลุงระวีก็เลยได้ข้าวกล้องลุงระวีกินข้าวกล้องเด้อถ้าไปซื้อนำร้านน่ะมันเป็นข้าวลุงระวีเลยได้ข้าวกล้องมาข้าวกล้องเนี่ยลุงระวีจะกินทุกวัน <coughs> จะกินทุกวันโดยที่ลุงระวีบ่ผสมแม่จ้าเพราะว่ากินข้าวแล้วมันได้วิตามินได้อีหยังหลายเนาะถ้าเฮาซื้อมาเฮากินบ่หมดเฮาต้องมัดปากมัดอีหยังเก็บอากาศก็เข้าได้อยู่เด้ไปเก็บในถังในอัปเปอร์แวร์ตวง มันบ่เบิดเฮาก็สามารถปิดแพ็คเข้าไป แต่ถ้าเฮาซื้อมาเป็นถุงเนี่ยนี่เพิ่นเฮ็ดนาอยู่แถวบางพระแล้วเพิ่นก็ค่อยๆสีออกมาทีละหน่อยละหน่อย เพิ่นเอามาวางนำตลาด เพิ่นอยู่นำตลาดตลาดนัดใหญ่อะค่ะ ที่ลุงระวีไปเมื่อวานข้าวที่เขาเจ้า บ่แม่นข้าวที่เพิ่งสีบ่แม่นข้าวน้ำเป็นข้าวเก็บไว้นานเนาะมันก็จะความหอมความหยังมันจะต่างกันเนาะอันนี้ลุงระวีไปได้มารับชมนะคะ ฝากรับชมคลิปของลุงระวีให้จบ เพื่อเป็นการสร้างรายได้นะคะเฮ็ดให้ข้าวเฮาเนี่ย เสียไปกินบ่ดีกินบ่หอมประมาณนั้นล่ะค่ะทุกคน แต่ถ้าเฮามีวิธีการเก็บที่ดีบ่ให้อากาศเข้าไปเลยเนี่ยบ่ให้อากาศถ่ายเทในนี่เพิ่นเฮ็ดนาอยู่แถวบางพระแล้วเพิ่นก็ค่อยๆสีออกมาทีละหน่อยละหน่อย เพิ่นเอามาวางนำตลาด เพิ่นอยู่นำตลาดตลาดนัดใหญ่อะค่ะ ที่ลุงระวีไปเมื่อวานมอดบ่กินข้าวของเฮานะคะ นี่คือ วิธีการเล็กๆน้อยๆที่ลุงระวีใส่อยู่ในชีวิตประจำวันนั่นแหละค่ะทุกคน เอามาฝากพี่ฝากน้องไว้รับชมนะคะ ฝากรับชมคลิปของลุงระวีให้จบ เพื่อเป็นการสร้างรายได้นะคะมอดบ่กินข้าวของเฮานะคะ นี่คือ วิธีการเล็กๆน้อยๆที่ลุงระวีใส่อยู่ในชีวิตประจำวันนั่นแหละค่ะทุกคน เอามาฝากพี่ฝากน้องไว้ เฮากินบ่หมดเฮาต้องมัดปากมัดอีหยังเก็บอากาศก็เข้าได้อยู่เด้ไปเก็บในถังในอัปเปอร์แวร์เป็นคลิปยาวใน stream ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มา ทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ให้นะคะ ขอบคุณค่ะลุงระวีจะตามกลับบ้านทุกคนค่ะ ขอบคุณเลยมาโลหนึ่งเลย เนี่ยลุงระวีแพ็คไว้แล้วนี่ อันนี้ก็แพ็คไว้แล้ว1 กิโล 1 กิโลนะลุงระวีจะเก็บไว้จั่งซี้ เฮาหุงทีละสี่ห้าแก้ว รับชมค่ะ คนเฮาก็มีวิธีเก็บแตกต่างกันเนาะ ลุงระวีก็แค่เอาวิธีของลุงระวีมาบอกมากล่าวเท่านั้นแหละค่ะ ขอบคุณที่ลาเป็นคลิปยาวในสตรีมค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มา ทุกการกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ให้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ลุงระวีจะตามกลับบ้านทุกคนค่ะ ขอบคุณเลย หุงบ่หมด เอาไปเทไว้ในอับปะวงปะแวนี่ ถ้าเฮาเก็บบ่ดีมดก็เข้า มันก็ชื้น มันก็อิหยังอะ คุณภาพข้าวก็น้อยลง มดขึ้น มด หน้าอันคนเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดนาอยู่แถวอันบางพระ ศรีราชา ชลบุรีอะจ้ะ ลุงระวีก็เลยได้ข้าวกล้อง ลุงระวีกินข้าวกล้องเด้อ ถ้าไปซื้อนำร้านน่ะ มันเป็นข้าว เฮ็ดให้ข้าวเฮาเนี่ยเสียไป กลิ่นบ่ดี กลิ่นบ่หอม ประมาณนั้นล่ะค่ะทุกคน แต่ถ้าเฮามีวิธีการเก็บที่ดี บ่ให้อากาศเข้าไปเลยเนี่ย บ่ให้อากาศถ่ายเทในหลายๆเนี่ย ถ้าเฮาเก็บไว้จั่งซี้ แล้วเฮาไปเก็บใส่ทัปเปอร์แวร์ ใส่ถัง ใส่อิหยังอะ ถึงจะปิดฝา แต่ก็ว่ามีมดเข้า มีมอดกินข้าวของเฮาได้ เฮ็ดให้ข้าวเฮาเนี่ยเสียไป กลิ่นบ่ดี กลิ่นบ่หอม ประมาณนั้นล่ะค่ะทุกคน แต่ถ้าเฮามีวิธีการเก็บที่ดี บ่ให้อากาศเข้าไปเลยเนี่ย บ่ให้อากาศถ่ายเทใน รับชมนะคะ ฝากรับชมคลิปของลุงระวีให้จบ เพื่อเป็นการสร้างรายได้นะคะ หลายๆเนี่ย ถ้าเฮาเก็บไว้จั่งซี้ แล้วเฮาไปเก็บใส่ทัปเปอร์แวร์ ใส่ถัง ใส่อิหยังอะ ถึงจะปิดฝา แต่ก็ว่ามีมดเข้า มีมอดกินข้าวของเฮาได้ ก๋วยตวง มันบ่เบิด เฮาก็สามารถปิดแพ็คเข้าไป แต่ถ้าเฮาซื้อมาเป็นถุงเนี่ย ข้าวที่เขาเจ้า บ่แม่นข้าวที่เพิ่งสี บ่แม่นข้าวน้ำ เป็นข้าวเก็บไว้นานเนาะ มันก็จะความหอมความหยังมันจะต่างกันเนาะ อันนี้ลุงระวีไปได้มาหลายจ้า ตวง มันบ่เบิด เฮาก็สามารถปิดแพ็คเข้าไป แต่ถ้าเฮาซื้อมาเป็นถุงเนี่ย เฮากินบ่หมด เฮาก็ต้องมัดปากมัดอิหยังเก็บ อากาศก็เข้าได้อยู่เด้ ไปเก็บในถังในอัปเปอร์แวร์ มอดกินประมาณนั้นเนาะ ข้าวน่ะ กลิ่นของข้าวหรือว่าแป้งในข้าวน่ะ พวกนี้เขาจะได้กลิ่นพวกมดพวกแมลงเนี่ยค่ะ เขาจะไปกินของเฮาก่อนเนาะ ถ้าเฮามอดกินประมาณนั้นเนาะ ข้าวน่ะ กลิ่นของข้าวหรือว่าแป้งในข้าวน่ะ พวกนี้เขาจะได้กลิ่นพวกมดพวกแมลงเนี่ยค่ะ เขาจะไปกินของเฮาก่อนเนาะ ถ้าเฮาลุงระวีเลยได้ข้าวกล้องมา ข้าวกล้องเนี่ย ลุงระวีจะกินทุกวัน <coughs> จะกินทุกวันโดยที่ลุงระวีบ่ผสมแม่จ้า เพราะว่ากินข้าวแล้วมันได้วิตามินได้อิหยังหลายเนาะ ถ้าเฮาซื้อมาเฮ็ดให้ข้าวเฮาเนี่ยเสียไป กลิ่นบ่ดี กลิ่นบ่หอม ประมาณนั้นล่ะค่ะทุกคน แต่ถ้าเฮามีวิธีการเก็บที่ดี บ่ให้อากาศเข้าไปเลยเนี่ย บ่ให้อากาศถ่ายเทในหลายจ้า หุงบ่หมด เอาไปเทไว้ในอับปะวงปะแวนี่ ถ้าเฮาเก็บบ่ดีมดก็เข้า มันก็ชื้น มันก็อิหยังอะ คุณภาพข้าวก็น้อยลง มดขึ้น มด ลุงระวีเลยได้ข้าวกล้องมา ข้าวกล้องเนี่ย ลุงระวีจะกินทุกวัน จะกินทุกวันโดยที่ลุงระวีบ่ผสมแม่จ้าเพราะว่ากินข้าวแล้วมันได้วิตามินได้อีหยังหลายเนาะถ้าเฮาซื้อมาโลนึงเลย เนี่ยลุงระวีแพ็คไว้แล้วนี่ อันนี้ก็แพ็คไว้แล้ว1กิโล1กิโลนะลุงระวีจะเก็บไว้จังซี่เฮาหุงทีละ4-5แก้ว มอดกินประมาณนั้นเนาะข้าวน่ะกินของข้าวหรือว่าแป้งในข้าวน่ะพวกนี้เขาจะได้กินพวกมดพวกแมลงเนี่ยค่ะเขาจะไปกินของเฮาก่อนเนาะถ้าเฮาในข้าวที่เฮาเก็บอะพวกมอดพวกแมลงต่างๆก็จะบ่เจริญเติบโตข้าว หุงบ่หมดเอาไปเทไว้ในอับโปวงโปแว่นี่ถ้าเฮาเก็บบ่ดีมดก็เข้า มันก็ชื้นมันก็อีหยังอะคุณภาพข้าวก็ น้อยลงมดขึ้นมดลุงระวีแพ็คเข้าไปแล้ว4โลนะ ลุงระวีมีวิธีการก็คือลุงระวีหาถุงซิปล็อกจังซี่ค่ะถุงซิปล็อกจะมีแบบใสแบบอีหยังจะมีเล็กมีใหญ่ต่างตัวตวง มันบ่เบิดเฮาก็สามารถปิดแพ็คเข้าไปแต่ถ้าเฮาซื้อมาเป็นถุงนี่เพิ่นเฮ็ดนาอยู่แถวบาง